สำหรับชาวราศีมังกร ผู้ที่มีบุญเก่า ผู้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากศูนย์ได้อย่างมั่นคง ยิ่งแก่ยิ่งรวย ในช่วงสัปดาห์นี้ ชาวราศีมังกรชะตาชีวิตจะพลิกจากหน้ามือไปหลังมือ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเดินทางมาหาชาวราศีมังกรที่รักขา เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกร เรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เส้นทางใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่กำลังสับสน เกี่ยวกับอาชีพการงานเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงิน จะมี โอกาสที่จะได้รับรายได้จากหลายๆทาง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาชีพเดียว อาจจะไม่รอด ถ้าจังหวะมาแล้วแล้วเราเป็นแนวเดียวกับ จักรวาลเป็นแนวเดียวกับดวงชะตาต้องบอกว่าชาวราศีนี้การงานกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงที่รักขา เพราะนั้นชาวราศีนี้เนี่ย ถ้าช่วงจังหวะนี้ มีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่ จะส่งเสริมให้ชาวราศีมังกรมีพลังงานดี หรือว่าพลังงานที่ มันจะเกิดการไหลเวียนส่งผลให้ชาวราศีนี้ เรื่องของโชคลาภก็จะเกิดขึ้น เรื่องของมิตรใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่กงล้อแห่งโชคหมายความว่า ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจาก การเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายการบินเลขอะไรวะฮะเรื่องของเอ่อยานพาหนะของเราลองสอดส่องดูหรือ หมายความว่าใครที่กำลังจะต้องย้ายที่ทำงาน จะต้องย้ายที่อยู่อาศัย ในช่วงจังหวะนี้เขาเรียกว่าถ้าได้เดินทาง ถ้าได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะเกิดความโชคดีนะคะอาจารย์เทพรวยไหมรวยไหมอาจารย์รวย ว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกร ถึงแม้ว่าหลายๆท่าน อาจจะรู้สึกว่าตัวเองมันติดขัดไปหมด ให้เงินให้เงินคนยืมแม่งก็ชักดาบ คิดว่าจะสอบได้มันก็สอบไม่ได้ ขนาดใช้เส้นใช้สายแล้วคิดว่าแข็งปึงแข็งปึงแล้วแต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามแผน แต่ในช่วงสัปดาห์นี้ ต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงมันถึงจังหวะองศาของชีวิตชาวราศีมังกรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่ราคา แล้วในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็มีในเรื่องของการช่วยเหลืออย่างลับๆแต่ไม่ได้หมายความว่า โชคมันจะดีไปซะทุกมุม ถามว่ามีอุปสรรคหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าชาวราศีนี้อุปสรรคมีแต่ด้วยบุญเก่า ด้วยบารมีแห่งครูบาอาจารย์ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัว ยังคอยปกปักรักษาชาวราศีมังกรอยู่ หลายๆท่านอาจจะไปขอพรหลายๆท่านอาจจะไปบนบานศาลกล่าวไว้ ในช่วงจังหวะนี้จะเกิดผลแต่ถ้าเป็นเรื่องของ งาน ที่จะต้องไปเกี่ยวโยงกับ การบ้านการเมืองอันนี้ต้องระวังเรื่องของอะไร เรื่องของการถูกหักหลัง เรื่องของเอกสารที่มันไม่เป็นไปตามแผนเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่เกิดในราศีมังกร แล้วไว้เนื้อเชื่อใจคนมากเกินไปต้องบอกว่านี่คือจุดอ่อนของชาวราศีมังกรเพราะชาวราศีมังกรเนี่ยต้องบอกเลยว่าว่าเป็นคนขี้สงสาร เป็นคนใจอ่อนอันนี้คือจุดอ่อน นะส่วนจุดแข็งเนี่ยเป็นเรื่องของความขยันขันแข็งเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสู้ไม่เลิก อย่างที่อาจารย์บอกไปชาวราศีมังกรอาจจะรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินชีวิตแต่จำไว้นะ ด้วยบารมี ยิ่งแก่ยิ่งรวย ส่วนในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นสิบเหรียญไม่ว่าจะเป็นไพ่ The World ไม่ว่าจะเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกการย้าย บางท่านกำลังรอขึ้นตำแหน่งใหม่ <laughs> ไอ้จังหวะกูมาแล้วแม่ฮะแม่กูปล่อยให้มึงเฉิดฉายนานแล้วนะเพราะฉะนั้นจังหวะใครจังหวะมันนี่คือเรื่องของดวงชะตาล้วนๆแต่ถามว่าดวงชะตาเพียวๆมันจะทำให้ชีวิตสำเร็จได้หรือเปล่าไม่มีทาง อันนั้นเป็นเรื่องของความโง่เขลามากนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยก็อยู่จะโชคดีไม่มีทางเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานเนี่ยชาวราศีนี้จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่ในขณะที่มากขึ้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมีแรงเสียดทาน พอสมควร บางท่านอาจจะรู้สึกว่า อึดอัดกับเรื่องของสภาพแวดล้อมเราก็เห็นอยู่ว่าเรา มันไม่ใช่อ่ะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเห็นผิดเป็นชอบเป็นไม่ได้แล้วชาวราศีนี้โคตรดื้อโคตรพ่อโคตรแม่ดื้อ แต่จำไว้ว่าชาวราศีนี้จะดื้อจนชีวิตมั่นคงมั่งคั่ง นะท่านใดอยากกระดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก อันนี้สำหรับดูดวงโดยเฉพาะแต่ถ้าท่านใด สนใจอยากจะบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด นี่คือบ้านนี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงิน ส่วนด้านในที่เห็นนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เทพพ่อมึงตายมึงขายของราคานี้เลยเหรอ นี่คือบ้านเอาไว้คอยต้อนรับเงินล้านให้กับเรานะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์บอกไว้ยัง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ในเรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องดีขึ้นแน่นอนต้องบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ทำบุญในเรื่องของการบริจาคทาน ชาวราศีมังกรถ้ามีโอกาส ถ้าวันนี้ชีวิตดีขึ้นนิดนึงหรือว่ามีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นอย่าลืมครูบาอาจารย์ อย่าลืมบารมี แห่งกุศลนี้โคตรสำคัญเพราะฉะนั้นความกตัญญูจะทำให้ชาวราศีมังกรมีมากขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นจักรวาลมองเห็นกลับไปกราบกลับไปขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้โอกาสเรา นะจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของรายจ่ายชาวราศีมังกรยังมีอยู่นะ ถึงจะมีรายจ่ายมากก็จริงรายได้จะมีมากกว่าท่านใดอยากจะ สอบแข่งขันในช่วงนี้ต้องบอกว่า จะประสบความสำเร็จหลายหลายท่าน ท้อ ไม่อยากจะเดินต่อ อุปสรรคมีไว้ให้เรียนรู้เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยอย่าปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่อยู่อาศัย นะจำไว้ว่าที่อยู่อาศัยบางท่านอาจจะเชื่อว่าไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่บ้านกับที่ดิน แต่จำไว้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละคือโคตรทรงพลัง ถามว่าเราจับต้องเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมได้ไหมจับต้องไม่ได้แต่โคตรทรงพลัง ถามว่ากฎหมายจับต้องได้ไหมจับต้องไม่ได้แต่มีอำนาจมหาศาล แล้วถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่เรามองไม่เห็นมีอำนาจไหมมหาศาลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ชาวราศีมังกรถ้าไพ่กงล้อแห่งโชคขึ้นมาไพ่ The World ขึ้นมาแบบนี้ จะอยู่ตำแหน่งใดก็แล้วแต่ ต้องบอกว่าเจ้าที่เจ้าทาง ศาลพระภูมิเจ้าที่กำลังจะให้โชคให้ลาภชาวราศีนี้ ถึงแม้ว่าอาจารย์เทพจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ เลขที่อยู่อาศัย ส่วนหนึ่งแต่การจัดฮวงจุ้ยก็มีความสำคัญ จริงๆแล้วว่าคำว่าฮวงกับจุ้ยเนี่ยคือลมกับน้ำถ้ามองดีๆแทบจะไม่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เพราะได้อยู่อาศัยเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของการ อยู่แต่ถ้ามองถึงเรื่องฮวงจุ้ยจริงๆแบบพันเป็นพันๆปีมันเป็นเรื่องของชัยภูมิ เป็นเรื่องของแผนที่ของโลกของจักรวาล แล้วต้นกำเนิดของคำว่าฮวงกับจุ้ยก็คือประเทศจีนทำไมถึงต้องมีเพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่หนาวเขาต้องการมีภูเขา เพื่อจะบังในเรื่องของลมหนาวแล้วก็ป้องกันศัตรูไม่ว่าจะเป็นมองโกไม่ว่าจะเป็นเจงกิสข่านไม่ว่าจะเป็นแถบๆทางภาคเหนือนี่คือฮวงจุ้ยขนาดแท้ แต่พอวิชานี้หลั่งไหลเข้ามาจนคนธรรมดารู้เข้าก็เริ่มจัดเริ่มอะไร นะอย่าไปให้สินแสเขาหลอกทุบบ้านทุบช่องทุบรั้วนะเสียตังค์ฟรีนะ ง่ายที่สุดฮวงจุ้ยคือต้องมีกฎเลยกฎเหล็กคือเรื่องความสะอาดเรื่องของบ้าน หน้าบ้านต้องเรียบร้อยรองทงรองเท้าจัดวางให้เรียบร้อยถึงมันจะเยอะอะไรที่เยอะเกินไป ให้นำไปบริจาค ให้นำไปทำบุญทำทาน มันจะเหลือบริเวณเขาเรียกว่า ลานรับพลังของเรา ไงจัดบ้านจัดช่องไฟหน้าบ้านอย่าให้มืดยี่สิบสี่ชั่วโมงห้ามมืดเด็ดขาดมืดเมื่อไหร่เปิดไฟไว้โชคลาภจะได้เข้ามาหาเราเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือนอนก็จริง แต่รู้สึกว่านอนแล้วมันไม่อิ่ม นะอันเนี้ยดูดีๆว่าเรามีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเรากังวลอะไรมากเกินไปหรือเปล่าเพราะมันจะส่งผลถึงระบบย่อยอาหาร ส่งถึงระบบทุกอย่างที่มันเกี่ยวโยงกันกับร่างกายของเราเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้การทำบุญกับครูบาอาจารย์การทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดความโชคดีได้ แล้วก็มีหลายๆท่านที่รู้สึกว่าแม่ไอ้เฮียเอ้ยกูเนี่ยไม่น่าไปทำบุญกับวัดเลยว่ะ จำไว้ว่า พระสงฆ์ไม่ได้แย่ไปที่ทั้งหมดเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นเงินจะทำให้เห็นสันดานคนมากขึ้นไม่ใช่แค่ คนโกนหัวแล้วไปห่มเหลืองดูศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ ดูให้ลึกไปกว่านั้น ลองกลับมาสังเกตตัวเองว่า สิ่งที่มาของชีวิตเรา ทุกคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวตายหาต้องเข้าวัดทุกคนต้องทำบุญที่วัดแต่สำหรับอาจารย์ เรื่องการกำเนิดสำคัญที่สุดทุกคนบนโลกใบนี้เกือบทุกคน โรงพยาบาล แต่พวกเราก็ไปสนับสนุนทำบุญกับเจ้าอาวาสไปทำบุญกับวัดวัด เพื่อเราจะได้ขึ้นสวรรค์ สำหรับอาจารย์เกิดจาก กระบอกไม้ไผ่ยายบอกแบบนี้ ยายบอกแบบนี้ว่ามึงก็เกิดจากกระบอกไม้ไผ่พ่อแม่มึงก็มีแล้วก็ไม้ไผ่เขาปี้กันไงยายยายก็ตอบไม่ได้ เพราะนั้นอาจารย์ยังทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง วีลแชร์แห่งบุญ จำไว้ว่าโรงพยาบาลเนี่ย รถวีลแชร์ก็ต้องการแต่สิ่ง หลังจากนี้ถ้ารถวีลแชร์เสร็จเนี่ยอาจารย์อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เครื่องช่วยหายใจ ขณะที่เจ้าอาวาสมีเงินเป็นร้อยสองร้อยล้าน แต่โรงพยาบาลขาดเครื่อง หายใจช่วยเหลือคนยากคนจนนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ยังทำโครงการนี้ท่านใดอยากจะร่วมบุญ อยากจะสมทบอยากจะบริจาคกับโครงการ สะพานบุญเพื่อโรงพยาบาลแหลมฉบังอาจารย์ตั้งใจไว้หนึ่งร้อยคัน สำหรับ รถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยให้กับคนเฒ่าคนแก่ ที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการดีๆจากโรงพยาบาลเอกชนได้นะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร่วมบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ชื่ออาจารย์เลยสุพิชยา ลวะเปารยะ อาจารย์ไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นสถาบันการกุศล เป็นสถาบันรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นทำกันแบบนี้แหละ นะทำกันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ตามใจว่าใครอยากจะทำแบบไหนใครอยากจะให้เจ้าอาวาสเอาไว้ปั่นสล็อตก็ตามใจหรืออยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อันนี้ก็ยินดี นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรื่องของการทำบุญทำทานไม่มีการบังคับแต่จำไว้ว่า พระพุทธเจ้าส่งมาเพียงหลักคำสอน ไม่ได้บอกว่าวัดต้องมี ที่มากขึ้นไม่ต้องบอกว่าโบสถ์จะต้องสวยขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเจ้าอาวาสมีสิทธิ์ที่จะมีเมีย ถ้าคิดจะมีเมีย ก็สึกออกมาอันนี้ก็ง่ายสุดนะไม่ไหวอาจารย์ ผมเนี่ยอย่าพูดดีกว่านะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการบุญแล้วแต่ว่า พวกเรามีทัศนคติกับการทำบุญในรูปแบบใดอ้าวก่อนที่จะไปถึงเรื่องของกระเป๋าสตางค์สำหรับชาวราศีมังกรนะเรื่องกระเป๋าสตางค์เดี๋ยวขอเข้า เรื่องของ โชคลาภก่อน ไอ้ไข่โชค ไข่ให้โชคเขานะ เออมึงไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหรอกก็ได้ตามนั้นแหละเฮียมเชื่อกู เออให้เขาถูกกันนะให้เขาถูกเถอะ มึงก็ไม่มีอะไรเนี่ยกูก็ขันแค่นี้ไอ้เหี้ย ต้องพูดออกมาอย่างนี้แหละไอ้ไข่อย่างกวนตีน สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหกจากไอ้เจ้าไข่ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเนี่ยอ้าวทำไมเป็นงี้วะ มันมีเรื่องมันมีราวของมันอยู่ ในสมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีเนี่ยต้องบอกว่า เริ่มตั้งแต่ ช่วงอาจารย์อยู่ ปวชเนี่ยยังไม่เล่นแบบเป็นอาชีพแต่พอขึ้นปวสเนี่ยเล่นอาชีพอยู่ที่ เอ่อ ทองหล่อครั้งแรกเลยที่เป็นอาชีพจริงๆแล้วเล่นยาวๆเนี่ย เล่นอยู่ที่ทองหล่อเล่นอยู่กับอาจารย์ของอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์สุวิทย์แชมังคนนี้เป็นคนที่ให้โอกาสคนอันนี้คือจุดแข็งของอาจารย์คนนี้เลยอาจารย์ก็ยังเคารพเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีการไฟกันบ้างอะไรกันบ้างก็ยังเคารพนับถือเหมือนเดิม ขณะที่ อาจารย์ออกไปทำงานเพื่อนๆที่เรียนรุ่นเดียวกันก็ได้หลับไหล อยู่ในภวังค์ของความฝันหมดแล้วนี่คือชีวิตของอาจารย์จริงๆเพราะอะไรเสด็จพ่อไปทางเสด็จแม่ไปทาง มันก็กลายเป็นว่า อย่าถามหาเรื่องของ การหลับแบบอิ่มหนำสำราญหลายๆครั้งขณะที่อาจารย์ไปโรงเรียนเนี่ย แต่งชุดนักเรียนอย่างหล่อเลย แต่มาหลับอยู่ป้ายรถเมล์อันเนี้ยบ่อยไม่ได้หมายความว่านอนยาวแบบพวกไอ้นี่นะก็นั่งหลับอยู่อย่างเงี้ยบางครั้งรถเมล์ก็เลยไปแล้วหลายๆครั้ง ก็นั่งรถเมล์จนไปถึงอู่ แล้วก็หลับแบบหลับแบบน็อกไปถึง ต้นสายจนถึงปลายสายและจากปลายสายก็ไปถึงต้นสายสรุปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปเรียนสักที แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้กระเป๋าสตางค์มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์จำได้เลยว่าอาจารย์เนี่ยน็อกจนแบบครูเนี่ยปล่อยให้อาจารย์นั่งหลับโดยท่าคูเข่า ท่าคูเข่าหมายความว่ายกเข่าขึ้นแล้วก็หัวก้มอยู่งี้ ตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนศรีบุทาจำได้เลยแดดร้อนเปรี้ยงเลยไม่รู้ว่าพวกอาจารย์หรือว่าครูเนี่ย ปล่อยทิ้งอาจารย์ไว้แต่อาจารย์คิดว่าไม่คิดว่าตัวเองอะน็อกแล้วปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น ตื่นมาอุ้ยเฮียไม่มีใครอยู่แล้ว เคารพธงชาติอะลองนึกว่าเด็กหลายๆร้อยคนอะ ที่กำลังเข้าเสาธงอยู่ เคารพธงชาติอยู่แล้วในช่วงที่ครูกำลังพูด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 ครูหลับหมดเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีโอ้โห สิบโมง ก็ต้องรีบขึ้นไปแล้วหลายๆครั้งก็ไปหลบอยู่ในรถอาจารย์จะเรียนช่างมันจะมีวิชาช่างยนต์อยู่อาจารย์เรียนช่างยนต์แต่ก็ไม่จบสุดท้ายโดนไล่ออกเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจารย์อยากจะพูดแบบนี้ กระเป๋าสตางค์อาจจะดูเหมือนว่าเป็นเพียงอุปกรณ์เก็บเงิน แต่อาจารย์มีความเชื่อว่าในกระเป๋าสตางค์มีอะไรบางอย่างที่นอกเหนือไปกว่านั้น ถ้าเรามีสถานที่อยู่ให้กับเขาเงินล้านยังไงก็มา ถ้าเขารู้สึกปลอดภัยยังไงเงินทองเขาก็มา กระเป๋าสตางค์ เปรียบเสมือนโรงแรม เอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราถึงแม้ว่าเราจะใช้จ่ายไปเท่าไหร่กันแล้วแต่สุดท้าย เงินจะหาทางกลับมาหาเราเอง แล้วทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวพุทธาภิเษก หนังอย่างดีจากประเทศอิตาลีแล้วเป็นงานมือร้อยเปอร์เซ็นต์หนังดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นในเรื่องของกระเป๋าเนี่ยมันเป็นความเชื่อของคนญี่ปุ่นใครไปญี่ปุ่นจะเห็นได้ชัดมากชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวคุณค่าไม่ได้จุนอิชิโร่เขาบอกเลยว่าถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินหรือไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน ให้เปลี่ยนที่กระเป๋า สตางค์ แล้วขออาจารย์เนี่ยซิปรูดได้ เออออกอากาศอยู่นะ เออออกอากาศอยู่ เห็นไหมมันรูดยากเพราะมันจะต้องเก็บเงินอยู่เพราะมันรูดยากจริงรูดไม่ยากหรอกเขาเรียกว่าทรงมันมันมัน มันก็มีบางครั้งเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์ อาจารย์ไม่อยากจะพูดเยอะแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตอาจารย์เลยก็คือหนังสือเล่มนี้แหละชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว แล้วก็ความเชื่อนี้ส่งผลให้อาจารย์เจอเส้นทางชีวิตใหม่ๆเกิดความโชคดีในชีวิตหลายๆอย่างเข้ามานะเอาเป็นว่าในเรื่องของ การเริ่มต้นชีวิตใหม่จำไว้ว่าทุกอย่างจะมีอุปสรรคเสมอไม่มีทางที่เราไม่เห็นอุปสรรค แล้วเราจะแข็งแรงขึ้นตราบใดที่เรายัง อยากจะแข็งแรงมากขึ้นก็ต้องค่อยๆเพิ่มจะต้องผ่านอุปสรรคกล้ามเนื้อจะต้องเจ็บต้องบาดเจ็บต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะนั้นเป็นเรื่องของ โลกใบนี้ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การเงินการทองเนี่ย หลายๆท่าน อาจจะไม่รู้ว่าเงินทอง ก็มีพลังงานเช่นเดียวกันนะเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยเพื่อนอาจารย์ คนหนึ่ง ที่มาบอก อะไรอาจารย์เนี่ยชวนอาจารย์ทำ YouTube สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าช่วงที่ใช้กระเป๋าสตางค์แรกๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอกจนผ่านมาประมาณสักครึ่งปี สิ่งต่างๆเริ่มเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานที่มันเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่พีคที่สุดคือเพื่อนอาจารย์เนี่ยมาชวนอาจารย์ทำ YouTube หลังจากนั้นแหละรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยา ที่ให้วิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์พยากรณ์กับอาจารย์ ใครจะมองว่าหมอดูพวกนี้ตอแหลหลอกแดกชาวบ้านนั้นก็แล้วแต่ใครจะคิดแต่สำหรับอาจารย์อาจารย์เชื่อเพราะว่าเราเนี่ย เจอมากับตัวเองอาจารย์เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องหมอดูเลยดูถูกหมอดูคือหมายความว่าเป็นฝั่งตรงข้าม กับหมอดูด้วยซ้ำแต่พอมันเกิดวิกฤตจริงๆเข้า เราก็เชื่อว่าถ้าเขาทัก เราก็ก็แค่ทำ เนี่ย แค่นั้นเองถ้าเขาบอกทักดีเฮ้ยก็ลุยไปเลยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีมังกรอาจารย์ก็ขอให้พลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวบารมีแห่งครูบาอาจารย์ผลบุญ แห่งกุศลที่ได้สร้างมาที่ได้สมมาไม่ว่าจะเป็นชาติปางก่อน อดีตชาติหรือว่าชาติปัจจุบันขอให้ชาวราศีมังกร พบกับโชคชะตาที่สว่างไสวร่ำรวยเป็นเศรษฐีที่รักขา